การเฝ้าระวังการติดเชื้อในชุมชน แบ่งการเฝ้าระวังออกเป็นสองแบบคือ หนึ่ง การเฝ้าระวังการติดเชื้อจากแผล จากการฉีดยา หรือจากสายยางต่างๆ สอง การเฝ้าระวังการแพร่กระจายเชื้อไปสู่บุคคลอื่นในชุมชน การเฝ้าระวังการติดเชื้อในชุมชนได้แก่ แผลล้างไตทางหน้าท้อง แผลเจาะคอ แผลฝีเย็บ สะดือทารกแรกเกิด แผลเย็บการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ แผลกดทับ การคาสายสวนปัสสาวะ และการฉีดยาอินซูลินด้วยตนเอง ซึ่งมีการเฝ้าระวังการติดเชื้อโดย การใช้แบบประเมินการปฏิบัติ และประเมินอาการผิดปกติของผู้ป่วย และมีการให้ความรู้ผู้ป่วย พร้อมกับมอบสื่อความรู้ เช่น แผ่นพับ วิดีโอ และโปสเตอร์ความรู้ ซึ่งมีประโยชน์มากสำหรับเจ้าหน้าที่รพสต ซี จี ผู้ป่วยและญาติในการเฝ้าระวังการติดเชื้อ การเฝ้าระวังการแพร่กระจายเชื้อในชุมชนได้แก่ เชื้อดื้อยา วัณโรคปอด โควิด สิบเก้า อีสุกอีใส และมือเท้าปาก เป็นต้น ซึ่งการเฝ้าระวังจะมีแบบ checklist การปฏิบัติในการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ และสื่อความรู้สำหรับผู้ป่วย เจ้าหน้าที่รพสต หรือ ซี จี สามารถนำไปใช้ในการเฝ้าระวังการแพร่กระจายเชื้อในชุมชนได้เลยค่ะ แบบรายงานการติดเชื้อ หากเจ้าหน้าที่พบอาการติดเชื้อของแต่ละไซต์ สามารถลงข้อมูลในแบบรายงานการติดเชื้อ และส่งให้ ไอ ซี เอ็น รับทราบ เพื่อใช้ประกอบในการสอบสวนโรคติดเชื้อ และเป็นประโยชน์ในการพัฒนาปรับปรุงระบบต่อไป โดยข้อมูลต่างๆที่กล่าวมาข้างต้น ไอ ซี เอ็น ได้อัปโหลดไว้ในโปรแกรม ไอ ซี เทค แล้ว ทุกท่านสามารถนำแบบเฝ้าระวังการติดเชื้อมาใช้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นแบบเฝ้าระวังการติดเชื้อ และป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ แผ่นพับ วิดีโอ และโปสเตอร์ความรู้ แบบรายงานการติดเชื้อ ซึ่งหากเรามีระบบการดูแลผู้ป่วยที่มีประสิทธิภาพ ทำงานแบบมีส่วนร่วม ทั้งเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่รพสต ซี จี หรือ Caregiver รวมถึงผู้ป่วยและญาติ ก็จะสามารถป้องกันการติดเชื้อสำหรับผู้ป่วยได้